สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกวันนี้จะพาไปดูการยิงจรวดขวดน้ำนะคะ แม้ว่าจะเกิดผิดพลาดทางเทคนิค แต่งานนี้ไม่มีเทคสองค่ะ ไปกันที่จังหวัดชัยภูมินะคะ มีพิธีเปิดโครงการพัฒนาการเรียนรู้มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการที่โรงเรียนชีลองวิทยาค่ะ แล้วก็มีการเชิญท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมเขต 30 มาเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะ และให้เกี่ยวข้องกับงานส่งเสริมความรู้ ก็เลยให้ท่านประธานเนี่ยเปิดงานด้วยการยิงจรวดขวดน้ำค่ะ ลูกแรกค่ะ ท่านผอ.ยิงก่อนอุ้ยพุ่งสูงไปเลยนะคะ ส่วนควันที่เห็นขาวๆไม่ต้องตกใจค่ะ นี่คือแป้งที่อยู่ในขวดน้ำมันก็ฟุ้งไปทั่วเลยนะคะ แล้วฟุ้งไปไหนไม่ไปดันไปรวมตัวกันอยู่ที่เต็นท์ประธาน ดูสิคะแขกผู้ใหญ่โดนแป้งกันทั่วหน้าเลยค่ะ และจากนั้นนะคะคุณครูก็มีกิจกรรมระดมเงินตามจิตศรัทธาใส่เงินเนี่ยเข้าไปในตัวจรวดแล้วก็นำมาติดตั้ง เรียกเด็กๆ ลูกจ๊ะมารวมตัวกันและบอกนะคะว่า เมื่อยิงจรวดขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนเมื่อสักครู่นี้ เงินจะปลิวว่อนเลยลูกจ๋าใครเก็บได้เท่าไหร่เอาไปเลย แต่ปรากฏว่าจรวดหล่นตุ๊บกองอยู่ที่พื้นโอ้โหคุณครูรีบบอกขอใหม่ขอใหม่ขอเทคสองแต่ไม่ทันเด็กๆแล้วค่ะครู
Wow.
งานนี้พลาดแล้วค่ะคุณครูเด็กๆคงจะหูอื้อไม่ได้ยินอะไรแล้วค่ะ